สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เศรษฐีคนใหม่ของอำเภอ เศรษฐีคนใหม่ของอำเภอ ชาวบ้านสบเตี๊ยะถูกรางวัลที่ 1 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า รางวัลที่ หนึ่ง รางวัลละ หก ล้านบาท ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด เลขหน้า สาม ตัว สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ สี่ เลขท้าย สาม ตัว สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท ห้า เก้า สอง แปด หนึ่ง หก เลขท้าย สอง ตัว หนึ่ง รางวัล รางวัลละ สองพัน บาท ห้า เจ็ด รางวัลข้างเคียง รางวัลที่ หนึ่ง สอง รางวัล รางวัลละ หนึ่งแสน บาท ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด ล่าสุดพบคนถูกรางวัลที่ หนึ่ง โดย เฟซบุ๊ก อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ขอแสดงความยินดีกับปี้ล่าทัน ชาวบ้านสบเตี๊ยะหมู่สอง เด่นเหนือ ตำบลสบเตี๊ยะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ถูกรางวัลที่ หนึ่ง เป็นว่าที่เศรษฐีคนใหม่ของอำเภอ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ